สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
WatchWhy Channel
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
วันนี้ด้วยความคิดถึงความรักที่มีให้
จริง
น้องๆ INTO one นะคะ
ใช่
จริง
ก็เลยจะมาทำเพลงหนึ่งเพลงที่น้องปล่อยมา
อืม
ใช่ค่ะ
ในตอนนี้นะคะ
อืม
ส่งท้ายน้องๆไปด้วยกัน
ส่งท้ายนะคะก็คือเพลง
I
I
I Hate
hate
hate goodbye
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 ถูกต้องครับผม
เย้
อืม
ก็เนาะก็น่าก็น่าเป็นช่วงเวลาที่ครบ สอง ปี
ใช่
ใช
เนาะ
ใช่
่
กับช่วงกะที่จะ disband กัน
ได้ได้แล้ว
ใช่
นะครับผม
นะคะเป็นกำลังใจให้อินไซเดอร์ทุกคน
ถูกต้อง
เราเองก็อยู่กับน้องมา
ตั้งแต่วันแรก คลิปร้องห่มร้องไห้
ตั้งแต่ประกาศผลนะคะ หนักอยู่
จริง
หนัก
เพราะตอนนั้นจริงๆก็ไม่ได้รู้จักอะไรน้องลึกขนาดนั้น แต่ดูแล้วอินมาก
ตำนานมากนะอีคลิปประกาศผลอะ
<laughs> ตำนานมาก
ตำนานที่มีลมหายใจมาก แล้วก็หายไปหลายคลิปมากๆนะคะทุก
เนาะ ใช่
จริง
คนจริงๆเราทำเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
เนอะ
ผูกพันทั้งกับ INTO one ทั้งเด็กช่วงทั้งอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดเล่ย
ใช
แล้วก็แบบยังเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ แล้วเรามาอำลาน้องๆไปด้วยกันแต่เราต้องขอขอบคุณทางบ้านด้วยทาง
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ ใช่ How for Patrick ครับสำหรับซับไทยนะครับ
ฟอร์แพทริกนะคะ
เราจะได้
ต้อง
ใช่
อินไปกับความหมายแบบลึกซึ้งไปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะแถมคลิปเบื้องหลังที่เป็น
จ้า ต้องถูกต้อง INTO one Channel เหรออืม
ใช่
ใช่ที่เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำเพลงนี้ด้
ด้วยนะครับ
โอเ
วยนะค
ใช่ครับผม
ค
ะ
โอเค แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยค่ะ
ใช่จ้า
แล้วก็ฝาก Membership ของ WatchWhyChannel นะครับ สามารถดูคลิปได้ก่อนใคร แล้วก็คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
ครับ
จ้า
และเรายังมีปุ่ม Super Thanks นะครับ
ผม
ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยจ้า
ฝากด้วยค่ะ ใช่อย่าลืมตามมาดูเต็มๆกันได้ใน Facebook นะคะ Membership ที่เก่าที่เดิมจ้า
ถูกต้องครับ ใช่ครับ โอเค
ไป
ไปดูกันเลย
จบแบบจบอีกแล้ว
จบไปแล้วทุกคนครับ อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ Membership ที่เก่าที่เดิมจ้า
Facebook ค่ะ
Playlist Exclusive for Member
จ้า หือ
อ๋อน้ำตาหรือน้ำตาไหล
ใช่
ลื่นเนาะ
แบบ แบบมันมีแต่ความทรงจำ
ลื่นมาก
อืมอืมจริง
จริง
เนาะทุกคน
บอกว่าไม่ผูกพันก็ไม่ได้หรอก
ใช
ใช่ทำ
ผูกพัน
่
มาตั้งเห็นมาตั้งแต่แรกเลย
มากๆอ่ะ
จนแบบเห็นน้อง
จริง
ตั้งแต่
ได้ทำนู่นทำนี่มาเรื่อยๆ
ตั้งแต่
เลยเนาะ
เนาะ
day one จนถึงวันนี้ทุกคน
จริง
คิดว่าน่าจะเป็น
สองปี
เออเป็นอีกหนึ่งวงที่เราอยู่กันมาแบบสองปีจริงๆแม้
กว่าๆนิด
อืม
จะมีบางช่วงที่ห่างหาย แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันมาตลอดอะ
อืมอืม
ๆใช
ก็ยังเห็น
เป็
่
น้องๆตลอด
นวงที่เราทำคอนเทนต์เยอะมากๆด้วยนะทุกคน อาจจะเหลือน้อย
มาก
แต่จะทำเยอะ <laughs> อาจจะเหลืออาจจะเหลือเราจะทำเยอะ
จริง ทำแทบทุกอย่างที่น้องปล่อยออกมา
เนาะ ตั้งแต่ใน
ใช
เหมือนกันนะเออที่ที่ทำ
รายการ
่
ได้เนาะแล้วก็แล้วก็มันมีบางส่วนที่หายไปตอนเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆเนาะ
อืม ใช่
ก็เลยต้องแบบหายไปอะไรเงี้ย
จริง แล้วก็มีสามเดือนที่พักไป พอลิขสิทธิ์ของ
อืม
INTO one ด้วย
ใช่ <laughs> เพราะว่าไม่กล้าเลยตอนนั้นงงมากกลัวช่องปลิวไปด้วย
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบหายไปสักพักหนึ่งวาไรตี้อะไรที่มันติดลิขสิทธิ์อีกที่ทำไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือรู้สึกว่าแบบ
หลายอย่างเลย
เออ แต่ว่ามาย้อนคิดคือคิดถึงอะ
อืม
นะ
อืม
คิดถึงมากเลยอะเรายังจำ บรรยากาศทั้งหมดตอนที่แบบอุ้ยมึงกระแสน้องมาเยอะมากเลยเราแบบตอนนั้นคือเราเริ่มต้นจากการแค่แบบเห็นว่ามีแพทริกและน้องนายไปแค่นั้นเลยอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเอออยาก
อ่า
support เด็กไทย
ทั้งสองคนใช่ก็
ใช
หลังจากนั้นพอดู
่
เริ่มดูกัน
ไปอุ๊ย
ตกหลุมรัก
ตายแล้วทำไงดีนะ
ตกหลุมรัก ทุกคนอ่ะจริง
เออก็เลยกลายเป็นแบบตามทั้งช่วงตามทั้ง
อืม
INTO วัน อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบเออสองปีมันผ่านไปเร็ว
เร็วมาก
เร็วจริงๆ
ๆเนาะ
แล้วเนื้อเพลงเขาน่ะโอ้โห
เนาะ
เธอโอ้ยขอบคุณบ้าน House of Patrick ที่
โอ้ ขอบคุณมากมาก
แปลดีมาก
ที่แปลดีมาก
เลยอ่ะ
ลูกศิษย์ครูเต้ยมันโนหนึ่งจริง
ใช่
แน่นอน
ใช้ใช้คำดีมากเรารู้สึกว่าพออ่านเนื้อแล้วเรายิ่งนึกถึงภาพที่ต่างๆนานาทุกอย่างเลยอะที่ผ่านมาแล้ว
สวยสละสลวย
ใช
ก็รู้สึกมีความรู้สึกร่วมไปกับเนื้อเพลงของน้องอะไรอย่าง
่
จริงแต่ชอบนะเพลงอำลาของทุกวงที่มาจากรายการนี้เป็นเป็นเพลงขอบคุณ member หมดเลย
เงี้ย อืม ใช่ ใช่ใช่
ทุกทุก
เนาะ
gen เลยที่เราทำมาตั้งแต่ไลฟ์เองมาล็อกมาอะไรนะบง
เออ
มงบง
บง
อืม
มา
อินวัน
INTO วันเนาะ
INTO วันเป็นเพลงขอบคุณ
นี้อืม
member ทั้งหมด
เนาะเพราะว่าเขาก็ต้อง
อยู่ด้วยกัน
ใช่
เหนื่อยยากมาด้วยกันเนาะ
มาใช่อยู่ด้วยกันมา
เออ
ผ่านเรื่องราวต่างๆ
ตลอดอะไรเงี้ย
จริงชอบมากแล้วมันเป็น
มากมาย
message ที่เล่าขอบคุณกันละกัน
อืม
คนที่เขาควรขอบคุณที่สุดอะซึ่งมัน
ใช
เนาะ
ถูกต้องมาก
่ ใช่
เนาะ
ๆจริง
พูดถึงกันและกันแล้วมันแบบมันดี
เนาะชอบท่อนนี้มากเลยที่บอกว่ามันไม่มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดหรอกแต่มันเป็นการจุดเริ่มต้นเส้นทางใหม่เท่านั้นเอง
อ่ะ เออเออเออ
จะไม่บอกลาหรอกนะ
จะไม่บอกลาหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่จุดที่ต้องล่ำลาแต่มันเป็นแค่
ใช่
เราชอบท่อนสุดท้ายขออนุญาต
การเริ่มต้นเส้นทางเส้นทางใหม่
feel แบบที่จะต้องแบบว่า
สถานีอะไรอันนั้นน่ะไอ้เหี้ยกูขนลุกไปทั้งตัวเลยอะ
เออที่เราจะแค่แบบ ยืนยิ้มให้กันแล้วก็ดูทุกคนไปเหมือนเปล่งประกายในเส้นทางของตัว
ของตัวเ
ของตัวเอง
เองอ่ะ เออเออแบบดีมากดีมากจริงๆทุกคนแล้ว
องโอ้ย
เนาะ
แล้วแล้วแบบอย่างท่อนแรกๆเนี้ยที่แบบใครกันนะไปกดแบบ
อืม
skip เวลาเลยแบบสองปีมันผ่านไปไวจังอะไร
จริงขนลุก
เออ
แบบเนี้ยคือรู้สึกว่าแบบ
มาก
โหคือ
เรื่องราวที่อยู่ในเกาะต่างๆอะไร
ใช่ พูด
เนาะ
อย่างเงี้ย
ถึงทุกอย่างเลยแล้วแบบ
คือรู้สึกว่าเพลงมันก็เขียนมาเพื่อเขาแหละ
ใช่
อืม
ก็เลยแบบดิยิ่งอีช็อต bye bye ตอนสุดท้ายก็คือน้ำตามาเลยแม
อืม เอียน้ำตาจะมาเลยอะ
่
รู้สึกว่าแบบพอมันเป็นวงที่มี member ต่างชาติเยอะๆด้วยอะเราก็ใจโหวงไปกับเขาด้วย
อืมอืม อืม
ใช่
คือเราไม่ได้ไม่ได้ตามจนรู้ว่าแต่ละคนเลือกเส้นทางไงใครรู้ก็บอกได้นะ
ใช
อืม
แต่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าว่าเขาจะแยกกันไปยังไงอย่างอย่างกลุ่มแก๊งที่เรารู้สึกว่าเขาสนิทกันดีใจที่เขาได้รู้จักกัน
่
อืม
อย่างเจ้าพี่คือเจ้า
มิ
ซัน
มิ
กา
ตามิก้าอะไรอย่างเงี้ย
กะมิกะ
อืม
ตั้งแต่เขาอยู่ในบ้านจนแบบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโหมันมัน
อ่าเขาสนิทกัน
อืม
คงแบบโหวงใจ
ใช
ประมาณหนึ่งแค่
่
ใช่
เรามองความสัมพันธ์เขาเรายังรู้สึกว่าเขาเป็นกลุ่มก้อนที่น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งมันต้องแยกย้ายกันไปเราว่ามันก็คงแบบ
เนาะ ใช่ เนาะ
เหงาเงาโหวงโหวงอะเนา
จริงด้วย
อืม
ะ
ความที่แบบทั้งสามคนคือสามเชื้อชาติอะ
ใช่
ใช่
เราคือเลยไม่รู้ว่าเขาจะแบบ
วาไรตี้สุด
แยกย้ายกันไปในทิศทางไหนอะไรแบบเนี้ย
อืม แถมทุกคนมี potential ในการที่จะ
เนาะ
อืม
เดินต่อไปได้ใน
เดินต่อ
ถูก
หลากหลายเส้นทาง
อืม
ถูกมีเส้นทางสุด
คือ บอกไม่ได้เลยอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าว่าแต่ละคนจะเลือกในเส้นทางไหนซึ่งทุกคนมี
ๆอืม
potential พอที่จะไปทำในในที่มันอะไรที่มันแบบหลากหลายมากๆนักแสดงก็ได้นักร้องต่อก็ได้จะไปเป็นนายแบบจะไปเป็นอะไรอ่ะ
ทุกอย่าง เป็น แต่คุณครูเป็น
สอนเต้นต่างๆได้หมดได้หมดอืม
เออคือจะไปเป็นอะไรอ่ะ ได้หมด mentor commentator จะไปเป็นอะไร
ใช่
จริงจริง
ดี คือเรารู้สึกว่าแบบคือน้องทุกทั้งสิบเอ็ดคนอะมีเส้นทางของตัวเองที่ชัดเจน
อืม
เนาะ
ได้ในอนาคตแน่นอน
อืม ถูกถูก
และเราเองไม่อยากจะดึงเศร้าเลยนะแต่เราส่งมาหลายวงแล้วเศร้าจริง
ใช่ เศร้าจริงทุกวง
เศร้าจริงหนูวงรู้สึกว่าแบบ
ซึมจริงตลอด
เออจริงๆพยายามที่จะไม่เอาใจลงไปละทุกคนแต่มันก็ไม่ไม่ไม่เคยได้เลย
ไม่ได้ไม่เคยได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าดูมาตั้งแต่แรกแล้วถ้าเราจะแบบมันจะไม่
เออ
เนาะ
ทำเป็นแบบอุ๊ยเดี๋ยวไม่เท่าไหร่หรอกมึงเราไม่ได้ตามน้องขนาดนั้นโอ้โหเอ่ง
รู้สึกมันก็ไม่ได้ เออ
โหเองเป็นหมา
เป็นหมาตลอด
ทุกทีทุกทีเลยทุกที่ไป
แค่ดูแค่ อ่านความหมายก็คือโอ้
โอ้ยมันจึ้งมากเนอะบวกกับภาพเนาะ
เนาะ แล้วพอมานั่งย้อนแบบว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราด้วยแบบว่า
อืมอืมอืม
สิ่งที่เราทำมาการดูมันมันก็มีความผูกพันที่เข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สิ่งที่เราได้รับจากแฟนๆของน้องๆด้วย insider น่ารักน่ารักเยอะ
อืม โอ้ น่ารักน่ารักมากน่ารัก่
ใช
มาก
มากจริง
ทั้งแบบแล้วแบบตอนนั้นเราคือ create content ไปหลากหลายมากเราไปทำรีวิวนิยายเราไปอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบ
ทุกคนก็ตามไปร่วมด้วยตามเสมอเลย
เออทุกคนแบบเออมามามาอยู่ด้วยกันเป็น
อืม
ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราเองก็ได้รับแรงสนับสนุนที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเราจำได้ว่า
ถูกต้อง จริง
เป็นคอนเทนต์ที่ success มากๆของช่องเราแล้วก็เหนียวแน่นมากๆในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
จริง อืม
จนมาถึงวันนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบโหวงใจเหมือนกัน
ใช
เออ่เราเองก็รู้สึกผูกพันทั้งกับน้องๆทั้งกับแฟนช่องที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันนั้นเนาะ
ใช
อืม
เป็นกำลังใจให้มากๆและยิ่งแบบพอรายการแนวเนี้ยมันจะไม่มีมันโดนแบนไปแล้วด้วยมันยิ่งทำให้มันยิ่งทำให้คนที่เป็นแฟนคลับน้องๆในอนาคตอีกอะไรอย่าง
่
อืมอืม
เงี้ยที่มันจะแบบเนาะ
อืม
มันก็ใจหายใจโหวงไปอีกอะถ้าปกติมันก็ส่งต่อเราเองก็จะได้เห็น
ใช่ใช่
INTO วันไป
เออมารวมตัวกันเพื่อส่ง
ไปรวมตัวกันใน stage กับน้องๆปีถัดไปที่เป็นปีของน้องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีอ่ะแล้วมันก็เหงาเศร้า
ต่างๆ เออ ใช่ใช่ เนอะ
ใช
ส้อยอ่ย่างตอนที่พี่ไรมาส่งน้องกูยังน้ำตาจะรื้น
จริงก็มีความคิดถึงอะไรแบบนี้
คือเออมันก็เลยคิดถึงแบบหลายๆอย่างว่ะ
เนาะแล้วแบบ
ใช่ใช่
อืม
ตอนนั้นจำได้เลยตอนที่เหมือนพี่ไรจะคอนอำลาน้องๆก็ไปดูคอนพี่ไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่ใช่
อืมใช่เราเลยรู้สึกว่าเออมันมันไม่มีตรงนั้นมันก็โหวงนิดนึง
ใช
อืม่
โหวงเหมือนกันแหละแล้วแบบสองปีถามว่ามันนานไหมมันก็นานถามว่ามันเร็วมันก็เร็ว
นาน ก็เร็วเนาะ
คือมันเป็น
อืม
มันมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในสองปีนั้นนะแล้วรู้สึก
ใช่ ช่วงระยะเวลาที่ผูกพันอะ
อืม จริง
เนาะ
อืม
แล้วก็ดีใจนะที่แบบในท้ายๆสุดๆก็แบบพี่ลิกิก็ยังแบบ
ใช
หายแล้วก็กลับมารวมตัวกันอะไรแบบเนี้ย
่ ได้มา active กับวงในช่วงเว่ลาหนึ่ง
ใช ใช่แล้วก็แบบได้อยู่ด้วยกันแบบครบแบบทั้งสิบเอ็ดคนอะไรเงี้ยซึ่งแบ่บเออเป็นภาพที่เราเห็นตอนที่พี่เขา
ใช
comeback กลับมาเราก็รู้สึกเออดีใจ
ดีใจอ่ะ
เนาะ
ใช่แบบ เออในท้ายที่สุดแล้วก็ได้มาคบกันอีกครั้งอะไรแบบเนี้ยเออแล้วตอนนี้ก็แบบต้องบอ
เนาะ
สิบเอ็ดคุณภาพสิบเอ็ดคนคุณภาพของเรา
กรานะ
ใช
ใช่
ใคร่รู้เส้นทางของแต่ละคนยังไงก็บอกได้นะ
สุดๆเออ เหมือนเห็นแวบๆน้องแพทริกไปสอบติดที่จีนใช่
ถูกต้อง ใช่ สอบติดที่มหา
ใช่น้องจะไป
ไหม
ลัยการแสดงจีน
เรียนที่
โอ้เก่ง
สองที
ที่จ
เก่ง่เก่งีมากเลยเก่งมากเลยลูกแล้วก็เออถ้าเกิดใครไปในเส้นทางไหนก็มา
นใช่ค่ะ อืม
มาเม้นบอกกันได้นะทุ่ก
ใช
จริงเราก็ยังตาม
คน
support ห่างๆอยู่ตรงนี้แหละทุกคน
ใช่ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะ
ครับผม
ใช่ คิดว่าแบบทุกคนน่าจะยังยืนหยัดอยู่ในเส้นทางของตัวเองได้เป็นอย่างดีเพราะว่าแบบ
ใช่ นี่ก็จะเติบโตได้อย่างดีแน่นอน
มันพิสูจน์ตัวเองมาแล้วเนาะว่าแบบเออน้องมี
ทุกคนมีความสามารถ
มีความสามารถจริง
ใช่ อะไรที่ตัวเองไม่ถนัดทุกคนสามารถพัฒนาได้จริงๆเนาะเห็น
ๆโหจากจาก
จริง
เลยอ่ะ
day one
เห็นได้ชัดมากๆ
เจฟคือเมื่อก่อนเต้นไม่ได้เลย
ใช
ตอนนี้แบบ
่
ตอนนี้คือพริ้วไหวดุจสายน้ำ
สุดๆนะ
สุดๆสุดๆจริง
สุดๆนะ ทุกคนเลย
ทุกคนเนาะ
ความ เออหลายๆอย่างเราเรา
การแสดง
อืม
อืม
ดนตรี ร้องเต้นทุกอย่างทุกคนแบบว่าพัฒนาการขึ้นจาก day one แบบสูง
จริงเราไม่รู้
จริง
มาก
ว่าแบบใครกลับค่ายไปแล้วเขาจะมีแผนไปทำอะไรอะไร
อืมอืมอืม
ใช
ยังไงแบบ
อืม
่
บอกได้นะอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าคิดถึงน้องๆช่วงด้วย
ใช่ใช่ อืม
ขอบตาดำอย่างเงี้ยคือคิดไปถึงแบบแก๊งเขาเลยอะ
แก๊งเขาแก๊งเขา
ขอบตาดำ
เออ
แกงขอบตาดำ
อุจิเทา
ใช่
ชื่ออะไรนะ
นั่นแหละ
อะไรเถียนเถียนไหม
เจียงเถิง
เจียงเถิง
เจียงเฉิ ง
ทุกคนถ้าพูดผิดต้องขอโทษด้วยแต่ว่าประมาณเนี้ยแหละเออใช่
เจียงเถิงถูกแล้วถูกแล้วใช่ใช่ใช่ คิดถึงมาก
นี่คือแบบว่าถ้าเกิดตอนอ่านฟิกก็คือจะเจอแก๊งพวกเขาอยู่ด้วยกันตลอด
ใช่แก๊งขอบตาดำอยู่ด้วยกัน
ตลอ ด
คือแบบตาดำเขาจะต้องเป็นแก๊งเพื่อนกันอย่างเงี้ยทุกคนคือเออพอดูแล้วก็เราก็จะ
ตลอด
อืมคิดถึ
แบบคิดถึงใช
ง
เนาะแบบว่าเว่ลาเราอ่านฟิกก็คือจะเจอแบบว่าออสเทาอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ก็จะเจอทุกคน
จริงยังคิดถึงทุกคนอยู่
ใช่ตามเป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอแล้วก็ Insider ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วเราก็จะกล่าวทักทายกันที่สถานีแห่งความสุขสถานีต่อไป
เอาดี
ใช่
แปล
มากดีมาก
ท่อนนี้ดีมาก
ดี
ใช้คำแบบสวยงาม
แปลดีมาก
อืม
เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน Insider ทุกคนนะ
จ้ะ
ใช่ครับผมมัน
คะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าจ้ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย